สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพา มาดูราคาของต้นเศรษฐีวินสันด่าง หงสาด่าง บอนกระดาษด่าง และไม้ด่าง กันค่ะ เดี๋ยวเราไป ดูราคากันที่ ตลาดต้นไม้ ตลาดป่าฟิตวิลเลจ เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ตามมาเลยค่ะ ตัวนี้หงสานะคะ 5,000 ตัวนี้วินสันก็ 5,000 นะคะ บอนกระดาษด่างนะคะ 9,500 พ่อค้าบอนกระดาษเท่าไหร่จ๊ะ 5,000 บาทนะคะ บอนกระดาษด่าง แล้วตัว White Princess นี้ล่ะคะ
ไว้5,000จ้ะ
5,000 นี่ล่ะ พาไลโซ แล้วพาไลโซล่ะคะ
โต๊ะ4,000จ้ะ
4,000 โอ้พาไลโซไม่แพงเนาะ 4,000 โหเพราะตอนนั้นเจอพาไลนะคะตัวเนี้ย
เศรษฐีวินสันครับ
วินสันเหรอคะ เท่าไหร่คะ
4,200ครับ
4,200 ตัวนี้ราคาฮาฟฮาฟสวยๆอย่างเงี้ย
เหมือนกันครับ วินสันเหมือนกันใช่
4,200 โอ้โห 4,200 สวยมากเลย ไม่แพงเลย
บอลกระดาษตัวนี้เปิดไว้4,500
4,500 บอนกระดาษนะคะ นะ
อันนี้ขึ้นกล้อง
ใช่
บอลอันนี้เท่าไหร่นะน้อง
มาก 5,500
5,500 โอ้อันนี้แต่อันนี้สวยกว่าเพื่อนเลยนะ
ใช่
ใบสวยเลย แล้วตัวนี้ล่ะคะ
ยังติดเขียวบ้าง
ประมาณ5,000ค่ะ
ตัวนี้ 5,000 นะ 5,000 โอเค
เพราะว่าตัวนี้
ตัวนี้นะคะตัวกลางนะคะกระถางกลาง
ต้นนั้น
อันนั้น4,000 บาทครับแต่ว่ามันจะติดเขียวแต่ว่ามันก็ติดขาวมา
4,000 บาท
ติดเขียวเยอะแต่ว่าความจริงเมื่อก่อนตอนเล็กมันใบออกมาหาทุกใบ
นิดหน่อยใช่
นะ
ต้องรอลุ้นใบต่อไปแต่อันนี้คือเขา
เฮ้ยเดี๋ยว ลุ้นอันนี้อีกทีก่อน
กระจาย
ได้ได้จ้ะ
อันนี้ดีกว่าบอนกระดาษเราอยากจะเล่นบอนกระดาษต้นนี้เท่าไหร่คะ
มันเยอะ
อันนี้เปิดอยู่20,000ครับ
โอ้โห 20,000
ผมเปิดอยู่ 25,000
โอ้ 25,000นะคะ 25,000ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
เพชร74ครับ
งวดที่แล้วก็เจออย่างเงี้ยเพชรเจ็ดสี แต่เราไม่รู้ว่าเพชรเจ็ดสีมีอย่างงี้ด้วยเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้อยู่20,000ครับ
20,000เนี่ยใช่ไหม5ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ดาบเงิน500นะคะ
ถ้าตัวใหญ่2,000
โอ้ยตัวใหญ่สวยขนาดนี้เชียวเหรอ
โอ้โห นี่แย่แล้วนะ อยู่ข้างบนเป็นเดือนแล้ว
140,000โอ้โหเล่น
บอลหูช้างด่าง
หูช้างด่างหูสวยจริงๆเลยเนาะ
ด่างเหลือง
ด่างเหลืองแหมงวดนี้เอาของหนักมาด้วย
ใช่ อันนี้คอมโบ
นี่ละจ๊ะ คอมโบนี่เท่าไหร่
50,000
50,000อ่ะจัดไป 50,000
คอมโบฮอลแลนด์
คอมโบฮอลแลนด์โอ้เธอไม่ธรรมดาแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวนี้
เบอร์มาก8,000
เบอร์มา 8,000
ค่ะ
อันนี้นะคะเนี่ย
หูช้างด่างอันนี้เนี่ย เริ่มต้น400
เท่าไหร่จ้าเท่าไหร่จ้า
50,000
50,000จ้า50,000นะคะโอ้โหสวยจัด สวยจัดสวยจัด โอ้โหช้างด่าง แล้วบอนกระดาษต้นนี้ล่ะนะ
22,000ค่ะ
22,000โอ้โหราคาไม่ตกเลยบอนกระดาษด่างเรา หนึ่ง เท่าไหร่นะฟาโล
120,000ค่ะ
120,000จ้าฟาโล
โอเคครับพี่
โอ้โหยังไม่เจอนี่เดินทั้งตลาดยังไม่เจอเพิ่งจะเจอร้านนี้โอเค
มีต้นเดียวนี่แหละครับ
กี่หมื่นหก
220,000
220,000 นี่ค่ะ
สองสองนึกว่าหก220,000
220,000
220,000 เค 220,000 โอ้โหสวยจัดเลย
สองสองสองคือ 220,000นึกว่าหก
ขอบคุณนี้ดีกว่าน่าจะไม่สูง
ต้นนี้อยู่ที่600
600นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะถ้าเพื่อนๆถูกใจช่วยกดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ